สวัสดีครับ ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ในยูเครนครับ โดยมีข่าวออกมาในช่วงวันที่ สาม มีนาคม ก็คือเมื่อวาน ซึ่งเป็นวันที่ แปด สำหรับปฏิบัติการทางทหารของทางรัสเซียที่เกิดขึ้นในยูเครน เราก็จะเห็นข่าวนะครับว่าทางรัสเซียนั้นสามารถลุกคืบได้อย่างรวดเร็ว รวมไปถึงมีการเสริมกำลังพลขนาดใหญ่เพิ่มเข้ามา แต่พักหลังๆครับก็จะมีข่าวออกมาว่าการบุกทะลวงของทางรัสเซียนั้นเริ่มมีการชะลอตัว บางจุดก็มีการชะงัก โดยเหตุการณ์ที่จะนำเสนอวันนี้ครับ ก็เป็นชัยชนะของทางยูเครนที่เกิดขึ้นบริเวณเมืองบูชา ซึ่งอยู่ทางเหนือของอิเพนในเขตชานเมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงเคียฟ โดยเมืองนี้ครับเคยถูกยึดครองโดยกองกำลังของทางรัสเซีย และหลังจากที่ยูเครนครับสามารถยึดคืนมาได้ก็มีการเปลี่ยนธงชาติ และก็ชักธงชาติของยูเครนเนี่ยขึ้นเหนืออาคาร นี่นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งชัยชนะที่สำคัญของทางยูเครน โดยตามการรายงานเนี่ยกองทหารของรัสเซียนะครับถูกจัดการหลายนาย รวมไปถึงมีระดับพลตรี ก็คือพลตรีแอนเดรซูโคเวสกี้ โดยตามการรายงานครับพลตรีแอนเดรชูโคเวสกี้เนี่ยเคยเป็นผู้บัญชาการกองบินที่ เจ็ด และก็ล่าสุดครับเป็นรองผู้บัญชาการกองทัพที่ สี่สิบเอ็ด ของทางรัสเซีย โดยทางกองกำลังของทางยูเครนนะครับประสบความสำเร็จในการสกัดกั้นการโจมตีของทางกองกำลังรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในเมืองมิโคไลโดยขบวนรถของทางรัสเซียเนี่ยถูกจัดการในเขตชานเมือง รวมถึงสะพานข้ามแม่น้ำ และก็รวมถึงสะพานรถไฟ โดยทางกองกำลังยูเครนเนี่ยได้มีการติดตั้งระเบิดบริเวณสะพานครับ แล้วก็มีการระเบิดขณะที่รถถังของทางรัสเซียเนี่ยกำลังแล่นผ่าน นอกจากนี้ครับทางกองทัพยูเครนเนี่ยสามารถยึดพวกยานยนต์หุ้มเกราะอย่าง บี เอ็ม พี สาม ของทางรัสเซียเนี่ยได้หลายคัน โดยในเขตพื้นที่เหล่านี้ครับการบุกของทางรัสเซียเนี่ยต้องบอกว่าชะงักลง นอกจากนี้ครับสถานการณ์ในมาริอูพอลต้องบอกว่ายังดุเดือดนะครับ เพราะเนื่องจากว่ากองกำลังของทางยูเครนเนี่ยยังมีการต่อต้านกองกำลังของทางรัสเซียในเขตของโวโนวาคา โดยตอนนี้ครับรอบๆเมืองคาคอฟเนี่ยต้องบอกว่าพวกรถขนเสบียง พวกรถโลจิสติกของทางรัสเซียครับถูกกองกำลังของทางยูเครนซุ่มโจมตีอยู่บ่อยครั้ง และก็ถูกทำลายยานพาหนะจำนวนมากโดยตามการรายงานครับการลุกคืบของทางรัสเซียเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับบริเวณแนวหน้าได้มีการชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากว่าอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยเข้ามาร่วม เพราะปฏิบัติการของทางรัสเซียนะครับดำเนินการมาถึงวันที่ แปด แล้ว นอกจากนี้ครับยิ่งเดินทางมาไกล การต่อต้านจากทางยูเครนก็หนักหน่วงมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการส่งเสบียง แล้วก็พวกยุทธภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็เริ่มส่งมาได้ลำบากมากขึ้น เพราะเนื่องจากว่าระยะทางนะครับมันไกลขึ้นมาทำให้กองกำลังของทางยูเครนที่ดักซุ่มโจมตีพวกรถเสบียง รวมถึงพวกยุทธภัณฑ์ต่างๆเนี่ยถูกซุ่มโจมตีได้ง่าย โดยตอนนี้นะครับรัสเซียก็ยังมีการใช้พวกขีปนาวุธยิงเข้าโจมตีในพื้นที่ต่างๆของทางยูเครนที่ทางรัสเซียเนี่ยมองว่าเป็นเขตพื้นที่ทางทหาร นี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับว่าสถานการณ์ในยูเครนนั้นก็ยังคงร้อนระอุอยู่ และก็มีการต่อต้านของทางกองทัพยูเครนที่ต้องการสกัดกั้นกองทัพรัสเซียไม่ให้ลุกคืบไปมากกว่านี้ โดยหากมีสถานการณ์อัปเดตยังไงนะครับที่ผมมาทำคลิปอีกทีหนึ่งไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ